หนูอยากให้แม่อุ้ม
แม่แปะกันลื่นแล้วคะ
อยากให้แม่อุ้ม
ไม่อุ้มแหละ
หนูอยากให้แม่อุ้ม
อ่ะเดินเข้าห้องไปแม่เปิด
แม่หนูทำให้ดูน้ำที่มือเหรอ ทำมันลื่นมากที่สุดเลย แม่ทำไมไม่ให้หนูอุ้มล่ะ หนูจะลื่นนะ
มาอุ้มอะไรก็ต้องพยายามจ้ะลูก
หนูหนูเดินไม่ได้
หืม อะไร
ยายช้างต้องเป็นแบบนี้ต้องแปะนะ
แปะอะไรอะลูก
ช้างอะตัวฉัน
แม่แปะให้เยอะแยะแล้ว
แต่ว่าขาดหายไป นี่ แม่หาดู
อืม
ขาดหายไป
อ้าวแล้วมันหายไปไหนคะลูก
แต่ว่ามันหายไปที่แม่
อะไรของแม่ก็ใช้ของแม่หมดแล้วแม่ไม่ได้เอาของพีชเลยนะ
มันตัวใหญ่เลย
ลองขึ้นเตียงสิลูกขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แม่จับมือหนูหน่อย แม่จับมือหนูหน่อยแม่จับมือหนู
อ่าไป